สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ สะพาน แม่ข่านะครับ ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของ จังหวัดเชียงใหม่อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่นี่ก็จัดงานประเพณีเดือนยี่เป็งหรือว่าประเพณี ลอยกระทงไปเมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปชมบรรยากาศนะครับ ซึ่งตกแต่งอย่างสวยงามนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูนะครับ โอเคครับ เรามาอยู่ที่คลองแม่ข่าเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ1 ทุ่มนะครับ ที่นี่ตกแต่งไฟสวยงามนะครับ เพิ่งมีประเพณีลอยกระทงไปนะครับ ที่นี่จะใช้คำว่าประเพณียี่เป็งนะครับ ทุกคนก็จะเห็นมีกระทง อยู่ที่ลำคลองอยู่นะครับ เป็นควันหลงนะครับ ตกแต่งคลองได้สวยงามน่าเดินมากๆครับ นี่นะครับ จากจุดที่เราเดินเข้ามานะครับ สวยงามมากครับ เปิดไฟสว่างไสวนะครับ น่าเดินมากนะครับ แนะนำมาเดินตั้งแต่ประมาณช่วงหัวค่ำจนถึงตอนประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ อย่างตอนที่ผมถ่ายคลิปนี้อยู่ก็ประมาณ1 ทุ่มนะครับ มีสินค้าวางขายข้างทาง นะครับ มีทั้งของที่ระลึกนะครับ ตอนนี้เราเดินไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเจอของกินก็จะแวะซื้อของกินด้วยนะครับ บรรยากาศดีมากครับ อากาศเย็นๆนะครับ สามารถเดิน รับลม ตอนกลางคืนได้นะครับนักท่องเที่ยวเยอะเลยครับ เดินเข้ามาจากสะพานนะครับ มาประมาณสัก 100 เมตรก็จะเจอไฮไลท์ของคลองก็คือสะพานเหลืองนะครับที่อยู่ตรงหน้านะครับ
ข้าวปลูกอะไม่เอาเหรอ เอาเป้า ข้าวปลูก ที่มันปิ้งๆอ่ะ
มีของกินน่ากินเยอะเลยนะครับ พวกปิ้งย่างเข้ากับบรรยากาศอากาศเย็นๆด้วย มีมุมให้นั่ง ทานอาหารนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินดูบรรยากาศไปรอบๆกันนะครับ แล้วค่อย เลือกว่าจะทานอะไร ถึงแล้วครับ ตรงนี้เป็นไฮไลท์นะครับ สะพานเหลืองนะครับ
เดี๋ยวแม่ให้10 บาท
บรรยากาศสวยงามเหมือนอยู่ที่ญี่ปุ่นเลยครับ อันนี้คือที่เราเดินมานะครับ เนี่ยนะครับ ริมคลองแม่ข่า สวยงามมากครับ โทษนะครับ ไปอีกไกลไหมครับเนี่ยคลอง
ครึ่งนึงค่ะ
ครึ่งหนึ่งเนาะที่เดินมาขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปให้สุดคลองนะครับ ตอนนี้ผ่านตรงสะพานเหลืองก็คือประมาณครึ่งทางแล้ว
มีในกระเป๋าตังค์ไหมครับ
โอเคครับ ก็ถ่ายให้เห็นบรรยากาศของคลองแม่ข่านะครับ ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเดินไปข้างหน้าก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ ก็จะเป็นมีร้านค้าขายของไม่ว่าจะเป็นพวกเสื้อผ้านะครับ ของกินนะครับ ต่างๆมากมายนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวจะขอไปเดินเลือกซื้อของกินก่อนนะครับ
เอายำหมี่นะจ๊ะ ยำจ้ายำยำจ้ายำรวมยำ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด แชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง iRuang YouTuber ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ พอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ